Got it, here's your full 2026 Isuzu Buddy YouTube script translated into Thai, keeping the natural flow and under 600 word. ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง MKR Auto วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับ Isuzu Buddy รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 รถที่มาพร้อมอัตลักษณ์ใหม่ในตระกูล Isuzu ที่ผสมผสานดีไซน์อันโดดเด่นเทคโนโลยีล้ำสมัยและความใช้งานได้จริงในทุกด้าน ชื่อ Buddy เองก็บ่งบอกถึงความเป็นเพื่อนคู่ใจและความอเนกประสงค์ แต่ในรุ่นปี 2026 นี้ Isuzu ได้ยกระดับขึ้นด้วยแพ็กเกจที่หรูหรา ทันสมัยพร้อมสำหรับการขับในเมืองหรือการเดินทางไกลได้อย่างลงตัว ตั้งแต่แรกเห็น Isuzu Buddy สร้างความประทับใจได้อย่างชัดเจน ด้านหน้ามาพร้อมกระจังโครเมียมทรงกว้าง ไฟหน้าเลดดีไซน์คมชัดและกันชนที่บึกบึนทำให้ดูมั่นใจและหรูหรา เส้นสายที่ต่อเนื่องตลอดตัวรถไหลลื่นไปถึงด้านท้าย ซึ่งติดตั้งไฟท้ายเลดทันสมัยและดีเทลโครเมียมที่ช่วยเสริมความพรีเมียม โดยเฉพาะสีส้มเมทัลลิกที่โดดเด่นบัดดี้สามารถผสมผสานความดุดันเข้ากับความหรูหราได้อย่างสมบูรณ์แบบ เหมาะกับโชว์รูมหรู เมื่อก้าวเข้ามาภายในจะรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ SUV ธรรมดาภายในห้องโดยสารถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย เบาะหนังคุณภาพสูงเย็บตะเข็บตัดสี พื้นที่กว้างขวางและวัสดุที่พรีเมียมสร้างบรรยากาศหรูหราและน่าประทับใจ มาพร้อมคอกพิทดิจิทัลขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับหน้าจอสัมผัส ใช้งานง่ายสำหรับระบบนำทางความบันเทิงและการตั้งค่ารถเสริมด้วยไฟ ambient LED สร้างบรรยากาศล้ำอนาคตหลังคากระจกพาโนรามาช่วยเปิดมุมมองและเพิ่มความโปร่งโล่ง เทคโนโลยีถือเป็นหัวใจของบัดดี้รุ่นใหม่นี้มาพร้อมระบบช่วยขับขี่และความปลอดภัยอัจฉริยะมากมาย เช่นการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนไร้สาย cruise control แบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคันความละเอียดสูงทั้งหมดนี้ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและความมั่นใจของผู้ขับและผู้โดยสาร ด้านสมรรถนะ Isuzu Buddy ก็ไม่ทำให้ผิดหวังพัฒนาบนพื้นฐานที่แข็งแกร่งตามแบบฉบับ Isuzu เครื่องยนต์ถูกออกแบบมาให้ทั้งทรงพลังและประหยัด ตอบโจทย์ทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล เกียร์ที่นุ่มนวลพวงมาลัยที่ตอบสนองไวและระบบกันสะเทือนที่ปรับแต่งใหม่เพื่อความสบาย เสริมด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่เลือกได้ เพิ่มความมั่นใจบนทุกสภาพถนน สิ่งที่ทำให้ Isuzu Buddy 2026 แตกต่างจริงๆ คือความอเนกประสงค์มันสามารถเป็นได้ทั้ง SUV สำหรับครอบครัวรถคู่ใจที่ไว้ใจได้ในการเดินทางไกล หรือแม้แต่รถที่สะท้อนสไตล์การใช้ชีวิตด้วยดีไซน์ที่โดดเด่น Isuzu ได้สร้างเอกลักษณ์ที่สดใหม่ในตลาดรถยนต์ที่มีการแข่งขันสูง ในยุคที่ผู้ขับต้องการอะไรมากกว่าการเดินทางบัดดี้รุ่นใหม่นี้มอบทั้งบุคลิกความหรูหราความสะดวกสบายและการใช้งานจริงครบถ้วนรู้สึกพรีเมียมโดยไม่ละทิ้งความเป็นประโยชน์ ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยแต่ยังคงไว้ซึ่งชื่อเสียงของ Isuzu ในด้านความแข็งแกร่งและความน่าเชื่อถือ หากคุณกำลังมองหารถที่รวมทั้งความสบาย สมรรถนะและสไตล์เข้าด้วยกันพร้อมตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน Isuzu Buddy รุ่นใหม่ปี 2026 คือรถที่คุณไม่ควรมองข้ามมันไม่ใช่แค่ SUV แต่มันคือภาพสะท้อนของอนาคตแห่งการขับขี่ที่อเนกประสงค์จากมุมมองของ Isuzu